สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะพามาดูเนี่ยนะจ๊ะ เสน่ห์จันทร์ยายพินเนี่ยเขาโดนอะไรก็ไม่รู้ ยายพินก็เลยว่าจะไม่ยอมแยกเขาเนาะ จะไม่ยอมแยกเขา เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยแต่ยายพินไม่แยกจะไม่ได้แล้วจ้ะ ยายพินจะต้อง เสียสละแล้ว เพื่อว่ากระจายความเสี่ยงจ้ะเนี่ย กระจายความเสี่ยงก็คือว่ายายพินจะแบ่งออกอะเขามีทั้งหมด3ยอดเนาะ ยายพินจะต้องกระจายความเสี่ยงแล้ววันนี้ เพราะว่า เมื่อเช้านี้ยายพินคิดว่าใครมาโดนของยายพินแน่เลยใบไม่ไหม้เนี่ยใครคงจะเดินมาโดนของยายพิน มือไม่สะอาดแต่มาโดนของยายพินแล้วทำให้เป็นใบไหม้แบบนี้น่ะยายพินก็เลยเก็บตัดใบทิ้งนี้ยายพินมาดูแล้วมันไม่ใช่จ้ะ การรดน้ำต้นไม้ด้วยมืออ่ะมันจะดีอย่างเดียวเรารดทุกวันนะเราจะสังเกตง่ายเนี่ยจ้ะที่แท้เพี้ยมันมาเนี่ยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ เพี้ยตัวเล็กๆเนี่ยเพี้ยแป้งนะจ๊ะ มันมาจะมากินต้นไม้ยายพินเริ่มมากินแล้วเสน่ห์จันทร์ขาวนะจะเป็นไม้ที่เลี้ยงยากมากจ้ะ นี่ยายพินก็เลยว่า ถ้าขืนเอายายพินเอาไว้อย่างเงี้ยยายพินอาจจะ เสียที่จ้ะ ถ้าเขาเป็นอะไรเขาก็จะเป็นหมดเลยเนาะนี่ยายพินก็เลยจะกระจายความเสี่ยงจ้ะ จะแยกเขาให้บอบช้ำน้อยที่สุดจ้ะ เนาะแบ่งเขาออกมั่งจ้ะ ถ้ายายพินไม่แบ่งเขาออกอะเห็นที่จะไม่ได้แน่แล้วจ้ะ อันตรายมันอาจจะมาอยู่กับยายพินได้ง่ายๆเลยแต่ยายพินอยากจะบอกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยเขาเป็นไม้ที่แยกยากมาก แบบว่าเขาตายง่ายอะจ้ะ นี่เป็นเฉือนเขาก่อนเอามีดตัดออกมาเนาะ ถ้าพูดว่ายายพินไม่กลัวเขาเป็นอะไรนะยายพินเฉือนเอาแต่อย่างนี้ก็ได้จ้ะเนี่ยเฉือนเอามาแต่ต้นแต่ต้นแต่ต้นอย่างเงี้ยแล้วก็มาชำเอาเงี้ยแต่ยายพินไม่กล้าจ้ะ ยายพินกลัวเขามีปัญหาเนาะยายพินก็เลยเอาเขาหมดเง่าเลยจ้ะ ยกเง่าเขามาเลย เขาจะได้เสี่ยงน้อยหน่อยเนาะ เขาเฉือนติดกับต้นใหญ่ไว้จ้ะ เอาเดิมยายพินปาดแล้วนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า พินก็ยอมเสี่ยงแล้ว เสียน้อยดีกว่าเสียมากจ้ะ ยายพินตั้งใจไว้เลยนะเนี่ยว่าจะไม่ทำอะไรเขาต้นเนี้ยยายพินว่าจะให้เขาดูแลให้เขาโตให้เป็นพุ่มเป็นกาบเป็นกออ่ะ อึ๊บ นี่จ้ะขึ้นมาแล้ว นี่จ้ะ อันเนี้ยหนอนเนี้ยเขาแยกมาจากเง่าใหญ่เห็นไหมจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย และอันนี้เนี่ยเขามาแตกยอดทีหลัง อันนี้เดี๋ยวยายพินจะไปชำนะจ๊ะ
ก็แทนที่มันจะทำอย่างนี้มาซะตั้งแต่แรกลงชื่อไปฉีดวัคซีนเธอจะไปไหม
เนี่ยจ้ะอันนี้ยายพิน แยกแงะแงะมาอันหนึ่งแล้วนะแล้วอันนี้เง่าใหญ่นี่คือเง่าแม่เลยเด้าเง่าดังเง่าเดิมแล้วแต่เขาก็ยังมียอดแตกอยู่นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแต่นี่เพี้ยลงเขาไง ยายพินก็จำเป็นจะต้องแบ่งเขาออกมั่งจ้ะเพื่อกระจายความเสี่ยงเนาะ ถ้าเราไม่เอาออกเลยอ่ะเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรไปเราก็จะเป็นหมดเลยจ้ะอันนี้ยายพินเอาออกมาตอหนึ่งจ้ะ เขาก็มีหลายยอดอยู่นะ ไป เดี๋ยวปูนแดงทาไปหาปูนแดงทากันไป เอาปูนแดงทาแล้วก็ไปชำกันไปชำกันเนาะไปยายพินพาไป ยายพินหมักไอ้นี่กันไว้กาบมะพร้าวไว้แถวๆนี้เนาะจ๊ะ เวลาเสน่ห์จันทร์นะไม่ต้องใช้ดินนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ใช้แค่กาบมะพร้าวอะจ้ะ เวลาอันเนี้ยเขาอะแต่ยิ่งจันทร์ขาวอะเขาไม่ชอบน้ำนะจ๊ะถ้าน้ำเยอะเขาเน่าแน่ๆเลยจ้ะ มาเดี๋ยวยายพินพามาเอาอันนี้ ที่ว่ายายพินหมักกันเข้าไว้นะ มาขโมยของลูกชายยายพินเนาะ ไป สำนักงาน เนี่ย อันนี้ดินกับกาบมะพร้าวที่หมักไว้เนี่ย เดี๋ยวยายพินจะโกยใส่เนาะเดี๋ยวขอทาปูนแดงก่อนนะจ๊ะ จ้ะทีนี้คือดินกับ ขุยมะพร้าวอ่ะมีดินนิดหน่อยเองขุยมะพร้าวหมักไว้เนี่ย ฟองน้ำ แล้วก็ หินภูเขาไฟบ้างจ้ะใส่ไว้ในเนี้ย ให้เขามีความชื้นเนี่ยแค่นี้พอละ เดี๋ยวยายพินรอแค่ว่าไอ้นี่แห้ง แค่ว่าไอ้เสน่ห์จันทร์ของยายพินแห้ง ตักดินไปไว้ก่อนเนาะ กาบมะพร้าวเยอะหน่อยอะกาบมะพร้าว2 ส่วนจ้ะ แล้วก็ โฟมนะจ๊ะอันขาวๆเงี้ยโฟมจ้ะ ใส่โฟมเพื่อให้ดินเขาเบาเขาโล่งจ้ะเวลาเราปลูกไอ้ไม้ประเภทนี้ถ้าเกิดเราใช้ใบไม้อย่างเดียวเลยไม่ได้จ้ะ ต้องใช้โฟมด้วยจ้ะ อึ๊บไป วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยากอะไรเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าทำง่ายๆอย่างยายพินทำมานะจ๊ะ อุปกรณ์พร้อม ยายพินทำงานเลิกมืดทุกวันเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเชื่อไหมเนี่ย ทำอยู่ในสวนของยายพินยายพินเลิกมืดทุกวัน ใครจะคิดยังไงไม่รู้แต่ยายพินรู้แต่ว่ายายพินมีความสุขที่ได้ทำก็คือพอแล้ว แล้วบอนกระดาษด่างก็เลี้ยงเอาน้ำหล่อไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเอาถาดใส่น้ำแล้วก็เอาบอน หล่อไว้เขาจะโตไวมากจ้ะ สวยงามจริงจ้ะแบบเนี้ย มันเป็น วิถีชีวิตที่มีความสุขดีกว่านะยายพินจะบอกว่ามันมีความสุขมากจ้ะที่ยายพินอยู่อย่างเงี้ยยายพินไม่รู้หรอกว่า เงินน่ะมันได้มากหรือน้อยอ่ะ เอานี่ใส่ ที่การปลูกของยายพินนะจ๊ะ เราต้องคอยดูด้วยจ้ะรดน้ำต้นไม้อะเสน่ห์จันทร์เนี่ย พี่ย่าชอบมากเลยแล้วเนี่ยที่เราทาปูนแดงแล้วแล้วแห้งแล้วเนี่ยแล้วก็ไว้อย่างเงี้ยจ้ะ แค่เนี้ย แล้วก็ปุ๋ย เนี่ยใส่ปุ๋ยนะ เขาเรียกปุ๋ยละลายช้าเนี่ยจ้ะใส่ไปนิดหน่อยจ้ะ แค่นี้แหละ มันจะภาพมันจะไหวหน่อยเนาะ นะจ๊ะเห็นไหม แล้วก็อันนี้กบลงไป มาขอยายพินกบก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะดินพวกนี้เขามีความชื้นอยู่แล้วที่เราหมักไว้เราไม่ต้องไปรดน้ำแล้วนะจ๊ะถ้ารดน้ำแล้วเดี๋ยวรากเน่าเลยจ้ะเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วก็ใส่ถุงผูกปากไว้ อบถ้าเราไม่มีตู้อบเราก็ใส่ถุงผูกปากแต่ถ้ามีตู้อบเราก็ไปใส่ตู้อบไว้จ้ะแค่นี้นะจ๊ะ รอวันเขา แตกรากเฉยๆจ้ะ ที่สำคัญจำให้แม่นๆเลยจ้ะเสน่ห์จันทร์ขาวไม่ชอบน้ำจ้ะ ถ้าจันแดงจันโกเมนอะไรงั้นชอบจ้ะถ้าจันขาวนี่น้ำเยอะเน่าจ้ะ เขาเป็นเสน่ห์จันทร์ที่เลี้ยงยากที่สุดจ้ะ แต่ใครจะไปจับไปต้องเขามากๆก็ไม่ได้จ้ะเขาเป็นไม้สะอาดจ้ะเสน่ห์จันทร์ขาวนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเจ๊พินจะขอเอาไปใส่ตู้ก่อนเนาะเอาไปอบไว้ก่อน รอเขาฟื้นแล้วค่อยเอามาโชว์ข้างนอกยายพินอยากได้จันขาวที่เป็นกาบเป็นกอสวยๆแต่นี้ยังว่าเนี่ยถ้ายายพินไม่ทำอย่างนี้เกิดเป็นอะไรขึ้นมายายพินก็เป็นหมดเลยจ้ะจะไม่เหลือเลย อันนี้เขาเรียกกระจายความเสี่ยงจ้ะ